สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม พบกับอ้ายพลพาเลาะคือเก่าแล้วพี่น้องเลย พามาเบิ่งบรรยากาศป่าผักหวานคือเก่าแล้วครับ มาสองคนคือเก่ามากับสาวมุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ มาเก็บผักหวานอีกวันจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเก็บผักหวานนำกัน
พอมาถึงกระจัดเลยเนาะ
แม่น
พาพี่พาน้องมาเข้าป่าคือเก่าแล้วช่วงนี้ เพื่อดอกกระเจียวออกแต่ผักหวานก็ยังออกไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ
เอาผักหวานก่อนจ้า
ก่อแรกแห้งหมาน
แม่น
มาก็คือเก่าแล้วครับมาเก่ารถเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฟ้าวเอาฟ้าวกลับ <laughs> งามเนาะ
งามจ้า
เอ้ยสุดยอดเลย
หุ่มแรกแหกหมาน นี่แหละครับว่าไปใช้กับเด็กคนสิหมานเฮ็ดอะไรมันก็หมาน
ช่วงนี้ก็มีแต่ผักหวานแหล้วเนาะ
แม่นจ้า
หาผักหวานไปสักก่อนครับ อดเอาอีกเดือนหน้านี่ก็เฮ็ดออกละ รอฝนอยู่
อืมงาม
โอ้ครับ
นี่ สวยๆเลยพี่น้อง
เอางามๆครับ เริ่มยาวแล้วเนาะ
ขวดเดียวเลยแมน ป่านี่ยังบ่มีใครมาเก็บพี่น้อง งามคัก นี่มองนี่สามพุ่มสี่พุ่ม อืม เอาตัวไหน ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนจ้า มาเด้อมาเด้อ มาสองคนกับเก็บมวนคือเก่าพี่น้อง นี่ สวยๆ ข้างหลังงาม ขึ้นมาหม่องเดียวเจอสี่พุ่มมันนี่กำลังออก ดึงทื่นดึงทื่นเอาลด ต้องไว้ให้ผู้อื่นเก็บก่อน ถ้าเก็บทีหลังเขาสิบ่ได้
วันนี้เขาจะไปจักประมาณจักภูสองลูกเนาะ
อืม
กะว่า ข้ามไปมงคลยังบ่เคยไปละ ช่วงนี้ก็พากันหาผักหวานไปสักก่อน อีกเดือนหน้าก็ รอฝนตกเห็ดออก เอาสวยๆครับมองละกำสองกำ พอได้อยู่ได้กิน <laughs> ไปลุย ตัวนี้ก็ถือว่าไข่แน่อยู่ ปรุงน้ำหมูทันแล้ว สวยๆ คนนั้นออกคนนี้เข้า ใครก็อยากกินครับ ตรงไหนล่ะมุ้ย มีบ่ โอ้ บินเดียวเลย <laughs> ฮะ อยู่คนละซีกอยู่คนละมุม มื้อนี้เขาจะขึ้นทางพี่ละพี่น้องเลย จะขึ้นไปนี่ละขึ้นไปนี่ก็อ้อมไปพุ่นละ ประมาณสองสามลูกกันละมื้อนี้พอ
เหนื่อยเหนื่อย กวดจีพ่อพี่น้องอืม เจอปุ่มให้งาม มาก็เจอแบบนี้เลย งามเนาะ มันจะยอดอ่อนๆ โอ้ตัวนี้งามมันสวยเลยว่ะ พ่อเก็บตัวนี้ไปบ่ เหมาเดียวตัว อ้าวหมุนหมดเลย
อืม ยมเลย
ไม่ต้องจงไว้เนาะ
อืมกำลังแห้ง เนาะ
โอ้ยตัวนี้งาม งามค่ะพี่น้อง มันเป็นตามอยู่ในตามโงดหินเลยนี่ นี่พอ โอ้งามเลย
สวย
เจออีกแล้วพี่น้อง เล่มไปจากซี่แหละ เล่มไปเล่มมามันหาได้หลายดอก อืมงามแท้ ดก พุดนี่ นี่ ได้หลายอยู่นะ หนักแล้วจ้า นี่ เยี่ยมเลย นี่ อืมเหงาไงครับตัวนี้ ดึงบอกว่า โอ้สวยๆเลยจ้า โอ้ยงามเถอะตัวนี้ ฮัก ออกมันจังเด็ดง่าย อืมดูขี้ดินเลยเนาะ งามคักพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้า สวยจริงๆนะเนี่ย เอางามแท้ มันเป็นยอดอ่อนๆเนาะ พร้อมเก็บแล้วนะจ๊ะ น้อยๆก็ไม่ต้องจุ่มไว้เอาให้หมด นี่
เอา
เห็นไหม
เอาก่อน
เอ้า โตสวยๆเลย
โอ้อวบดีเนาะ
อืม งามแท้ พุ่มเดียวเลย หัก ปล่อย ปล่อย อืม โอ้เหงาใหญ่ค่ะ นี่ เหงาเดียวเลยพี่น้อง มันลบตาคนมาตัวนี้ ได้แต่มองที่มันลบตาคนพี่น้อง อ่อนๆช่วยช่วย
อันเนี้ย งาม ฮ้อนแห้งมื้อนี้เนาะ
แม่น
เอา เบิ่ง
ฮ้อนคักพี่น้อง
หลายคัก มาชมผลงานของมื้อนี้อีกครับ <laughs> มื้อนี้ก็ได้หลายเกินด้วยนี่เนาะ
จ้า
เออ โอ้ยน้องเอ้ยบอกว่ามันสิออกหลายส่ำใดครับประมาณนี้ล่ะ มาพื้นผักหวานนะ ส่วนมากอะมันเมื่อยก่อนเนาะ
แม่น
เอ
มันย่าง
อย่างเพราะว่ามันมันบ่คือหาเห็ดหาผักหวาน แต่ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เขาก็หาไปกินเนาะบ่ได้หาไปขาย
แม่นแล้วจ้า
แต่ว่ามีคนซื้อก็ขายคือกันเนาะถือว่าได้หลายเติบอยู่นี่
หลายแล้วเนาะ
เออ
ถ้าว่ามันหน่อย
ฝีมือสาวมุ้ยล้วนเนาะ
จ้า
เมื่อยอยู่วะ
เมื่อยจ้า
เออพอบ่บัดนี้
เมื่อยพอพี่น้อง
พอกับครับเพิ่นตัวเสียไหนเนาะ มือใหม่จังว่ากันใหม่คือเก่าแล้วครับ โอเคมื้อนี้ก็ได้ ถือว่าหมาน บ่ผิดหวัง
จ้า
มาสองคนก็ได้สองคนคือว่าแหละ เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับมื้อใหม่ว่ากันใหม่กลับบัดนี้
สวัสดีค่ะ
ครับผม
กลับบ้านแล้วค่ะ ไปกลับกันจ้า
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงภูอยู่นี่แหละ